สวัสดีค่ะ ตอนสายเนาะ มื้อนี้คุณแม่มาส่องเบิ่งน้องหมวยเพิ่นตื่นไป คุณแม่ก็เก็บเห็ดหัวตะแล้วนะคะ มาส่องเบิ่งเพิ่น เพิ่นนอนตื่นไปซั่นดอก โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เมืองอุดร ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เห็ดคุณแม่ก็เฮ็ดยากเลยฮ้อนคักนะคะ หมวยเอ้ย ตื่นไปน้อ
ตื่นแล้ว
อ้าว ตื่นแล้วพะนะพี่น้อง เพียเพียเพีย อยู่ในครัวเฮ็ดอีหยัง แม่นเฮ็ดอีหยังล่ะคะคุณนาย
ตำบักหุ่ง
ป๊าด ตื่นขึ้นตำบักหุ่ง มีข้าวปุ้นบ่ล่ะ
มีอยู่
ปะโถ ใส่ปลาแดก ใส่ข้าวปุ้น ตำเป็นจั่งใด เป็นตาเข้มแท้ อย่าฟ้าวใส่เข้มหลายเด้อล่ะ <laughs> สวัสดีเอฟซีนะคะ
มือ สวัสดีค่ะ
มือกับปาดบักเคี้ยๆ กับบักนาว บ่แม่นล้างขี้เล็บเจ้าของลงไปในครกบ่น้อ <laughs> เพิ่นตำบักหุ่งกิน มีข้าวปุ้นนะคะ แล้วจากงานลุงเนาะ เฮาก็เก็บเมี้ยนของเรียบร้อย มื้อนี้เฮาลงมือทำงานตามปกตินะคะ คุณแม่ก็สิพาลูกๆ เอาขี้เห็ดไปส่งลูกค้านะคะ น้องหมวยเพิ่นก็ตื่นมาตำบักหุ่งกินเลย ผู้ใดก็เมื่อยนะคะ เฮาลากล้อมาหลายมื้อเนาะ สั่วสิแล้วงานคุณลุง สั่วสิเมี้ยนของเมี้ยนหยังแล้ว ทุกคนก็นอนพักผ่อน แล้วก็เฮ็ดงานตามปกตินะคะ มื้อนี้เพิ่นตำบักหุ่งกิน แต่ว่าบักหอยบ่มีมื้อนี้ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก ต้นมันต้นหยังเฮาก็เหี่ยวแห้งตายเบิดแล้ว อันเฮาอันปลูกใหม่นั่น เกิดมาใบอ่อนๆ ก็ลวกเบิด ตำบักหุ่งกินเองค่ะมื้อนี้ บ่มีแฮงฮอดไปซื้อเขาพุ้นละเมื่อย <laughs> ต้องลงมือตำเอง
มีข้าวปุ้นนำ
โอ้ เพิ่นสิตำซั่ว ตำป่าใส่ข้าวปุ้นก็ได้นะคะ ตำป่าใส่ข้าวปุ้น มีข้าวปุ้นบ่ กุ้งฝอยก็มีนะคะ กุ้งฝอยทอดกากหมูเนาะ เพิ่นสิตำซั่วตัวนี้ เห็นบ่ ตำป่า ตำมั่ว มีกากหมู มีกุ้งฝอย กินกับกากหมูก็แซ่บดอก เบิ่งถ้าเบิ่งเพิ่นตำมาแล้ว เพิ่นเทออกมาสิเป็นตากินบ่ แต่ว่าคันอยากตำจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง ซุมื้อนี้เฮาต้องฝึกเฮ็ดกับข้าวกินเองนะคะ อากาศร้อนแฮงไปซื้อกับข้าวกินบ่ได้ดอก มันสิบูด มีหยังเฮากินอันนั้นล่ะ ว่าคุณแม่ก็ต้มปลานิล ต้มยำปลานิลใส่เห็ดฟางละมื้อเช้านี่ จะกินสดฮ้อน
ๆ อยู่ไส
อยู่ในหม้อหลังบ้านพู้นแหล้ว กินกับ
เอาตักมา
เอาย่างไปตักเอาแหละเนาะ กินกับยายจุ๋ม กินเบิดทุกคนแล้วเด้ เหลือแต่น้องหมวยผู้เดียวนี่ล่ะ เพิ่นตื่นบ่ทันหมู่ บ่เลยบ่ได้กินข้าวนำหมู่ หมู่เขากินข้าวเบิดแล้ว เพิ่นก็บ่ได้กินนำหมู่แล้ว ตื่นสายเนาะ เขากินแล้วก็แยกย้ายกันทำงาน คุณแม่ก็ต้มยำปลาใส่เห็ดไว้หลังบ้านพุ้นละ หม้อบักใหญ่หนึ่ง โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บของเราอยู่ตัวนี้ ป๊าดโธ่ เราคือตำสองสามบาทหนึ่ง คือเป็นตาแซ่บแท้พุ้น เราก็เฮ็ดกินของเราไปจั่งซี้ล่ะค่ะ คันเพิ่นอยากเพิ่นก็เฮ็ดกิน กินแล้วเพิ่นก็นอนพักผ่อน เพิ่นมันเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกซอยคุณแม่อยู่นะคะ เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่ดอก มาเบิ่งอันตำบักหุ่งเพิ่นแล้ว กินให้เอฟซีเบิ่งกันน่ะ เจ้าของตำแล้วกินเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> เพิ่นหัวตะตื่นอาบน้ำสระผมนะคะ ใส่เอิ้นเอฟซีกินกันน่ะ กินให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งกันน่ะ กินเป็นตาแซ่บบ่ ตำบักหุ่งน่ะ เอากากหมูมาเทลง บักฮวงบ้านเฮาก็กำลังสุกนะคะ กำลังกินเป็นตาแซ่บ เอากุ้งฝอย กุ้งขั่วเนาะ กากหมูแหน่ ไข่ต้มแหน่ มากินกับตำบักหุ่งนะคะ เบิ่งแก้วน้ำเพิ่นโลดพี่น้อง บ่คือบ้านคือเมืองเขา <laughs> แก้วบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นก็สินั่งกินอยู่นี่ผู้เดียวเพิ่นล่ะ เพราะว่าเขากินเบิดแล้ว โอ้ เทกากหมูลงคลุกตำบักหุ่งมานี่ กุ้งฝอยนะคะ คุณแม่ซื้อมื้อเช้านี่เพิ่นมาขายสดๆ อยู่ แม่ก็เลยคั่วไว้ ไข่ต้มเนาะ กากหมูนะคะ ขนมจีน โอ้ เป็นตาเอฟซีเพิ่นอยากนำตัวละ น้ำลายไหลมาเด้อค่ะเอฟซี มากินข้าวนำน้องหมวย เอา
น้ำ
เพิ่นน่ะโจกน้ำเพิ่น เบิ่งเหยียกน้ำเพิ่นดู โอ้ มาคักมาแหน่แท้มัน ของเฮาก็บ่ทันได้เก็บละเกะละกะนะคะ ขนมาแต่บ้านอันลุงเนาะ มีหยังเฮาก็ขนไปซอยบ้านงานเพิ่น เอิ้นเอฟซีแน่นั่น
มาเด้อเอฟซี กินข้าวนำกันจ้า
โอ้ ห่วย มาแลบยาวแท้ลิ้น <laughs> ค่ะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยแหน่เด้อค่ะ น้องหมวยเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นไปจั่งซี้ล่ะ อากาศมันก็ร้อน อาบน้ำมื้อละสามเทื่อก็บ่สอดแจ้ง ยามคืนก็ได้ เฮาอยู่แบบแอร์ธรรมชาติเนาะ คุณแม่นอนข้างนอกก็ยัง โอ้ย ร้อนคักค่ะ ขอกำลังใจจากเอฟซีไปค่ะ
จ้า ก็เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า
หน้าสดๆ นะคะ อาบน้ำสระผมหัวตะแล้วนะคะ วันนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะ คุณแม่ก็สิเฮ็ดงานตามปกติของคุณแม่ค่ะ เห็ดเฮาก็บ่หลาย บางหันติดงานศพ ก็เอาเห็ดใส่งานศพเนาะ วันนี้ก็มีศพที่สองซ้อนกันมาอีกนะคะ ก็ส่งสการเมื่อวานนี้ มันก็สิเฮ็ดบุญเลย มื้ออื่นก็สิมีหมอลำยามคืนนะคะ บ้านเฮาสองศพซ้อนนะคะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า บ๊ายบายค่ะน้องหมวย